จงหันมาหาเราและรับการช่วยให้รอด อิสยาห์บทที่ สี่สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบสอง ปีใหม่แล้ว แต่เราก็อาจต้องเผชิญกับความเสียใจ ซาตาน และความผิดหวังอย่างต่อเนื่อง ความบาปอาจยังฝังอยู่ในเรา และสิ่งต่างๆมากมาย พร้อมที่จะทำให้เราเจ็บปวดใจ แต่พระเจ้าของเราบอกว่า จงหันมาหาเรา จงหันมาหาพระองค์ ผู้เป็นแหล่งของความสุข ผู้ให้พระคุณ และเป็นเพื่อนของคุณ จงหันมาหาพระองค์ในทุกการทดลอง เพราะเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องมี และในทุกสถานที่ จงหันมาหาพระองค์วันนี้ พระองค์พร้อมที่จะอวยพร พระองค์เป็นพ่อของคุณในพระเยซู จงเชื่อเถิดว่า พระองค์ให้ความสนใจกับสวัสดิภาพทั้งในปัจจุบันและนิรันดร์กาลของคุณอย่างแท้จริง พระองค์จะรักษาทุกสัญญา พระองค์สัญญาว่าจะทำให้ทุกสิ่งร่วมกันก่อให้เกิดผลดีแก่คุณ คุณได้มองดูตัวคุณเองและคนอื่น แล้วคุณก็ผิดหวัง บัดนี้ จงหันไปหาพระองค์แต่เพียงผู้เดียว จงมองดูพระองค์วันนี้และทุกทุกวัน และเดินหน้าต่อไปด้วยสันติสุขที่มาจากพระองค์ จงเพ่งมองไปที่พระเยซู มองดูพระพักตร์อันงดงามของพระองค์ แล้วสิ่งต่างๆบนโลกนี้จะหมองไปอย่างน่าประหลาด เมื่อเทียบกับพระสง่าราศีและพระคุณของพระองค์